อยากรู้เหมือนกันว่าระดับน้ำในเขื่อนแม่ท่าแพจะสูงขนาดไหน ไปดูกัน ถึงแล้ว โอ้ จะให้ดู นี่เป็นไงบรรยากาศ อ๋อ เนี่ยด้านหลังผมนี่คือจะเป็นสันเขื่อนละ แต่ตอนนี้กำลังจะทำตู้ไฟตู้นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปทำตู้ข้างบนอีกตู้นึง เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันเป็นสันเขื่อนละ เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบน ไปดูปริมาณน้ำกันว่าเขื่อนแม่ท่าแพน้ำจะขนาดไหน ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะ ไม่ได้มานานนะ ปีละครั้งอะ ตอนนี้ขอทำตู้ก่อน เนี่ย ไม่ไหว ต้น แดดแต่เช้าแล้ว แดดดีแต่เช้า มา ทำตู้กันก่อน เห็นไหมเนี่ย เช็คตู้กันก่อน ปากกา เซ็นชื่อก่อน วันนี้วันที่ 16 เฮ้ย วันนี้หวยออกแล้วเนี่ย 16 เดือน 10 ปี 67 อันนี้ 66 อันนี้เป็นเลข PA 600243826 โอเค เฮ้ย ลืมไปวันนี้หวยออก เอา ขอให้ร่ำรวยให้รวยกันทั่วหน้าเด้อ <laughs> โอเค โอเค ทำตู้แป๊บก่อน จะขึ้นไปดูสันเขื่อนกัน ทำความสะอาดก่อน โห เนี่ยมด ว่านะ ปีละครั้งเนาะ มด จะอุดยังไงก็อุดไม่อยู่ เข้าตามตะเข็บมั่งอะไรมั่ง ลมเป่าสักหน่อย นี่เลย โบลเวอร์แบบใช้แบตสะดวกหน่อย ไม่ได้ฟุ้ง ไง เอี่ยมกิ๊บ ไปถ่ายรูปเสร็จ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนแบตออก แบตเก่า แบตใหม่เข้าไป นี่แบตใหม่ แล้วก็ถ่ายรูป เสร็จแล้วก็ไล่ปิดฝาเหมือนเดิม นะทีนี้ก็เนี่ยเห็นไหมถ่ายก่อนทำหลังทำ เนี่ยเช็คด้านรอบข้างเช็คกาว เนี่ยเส้นเนี้ยเนี่ยกาว เช็คกาวตรวจสอบ แค่นี้แหละเรียบร้อย นี่ดูบรรยากาศน้ำ อ๋อ ดูดิ ข้างบนก็สันเขื่อนแล้วเนี่ย นี่อันนี้คือด้านหลังในอีกมุมกล้องนึง นี่เป็นไง ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูสันเขื่อนกัน ฮ่า ถึงแล้ว นี่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนสันเขื่อนแล้ว ดูให้ดูบรรยากาศนี่เป็นไง ไอ้ด้านหลังมันคือเมื่อกี้ที่เราอยู่กันนั่นคือด้านล่างเนี่ยฝั่งเนี่ยส่วนอันเนี้ยด้านล่างรูปล่างนี่คือเป็นรูปเนี่ยบนสันเขื่อนเนี่ย ว้าว เป็นไงแล้วน้ำเยอะไหมเล่านี่ให้ดูมุมนี้นี่ เป็นไง ว้าว ไงมุมด้านล่าง นู้นตู้ที่ทำเมื่อกี้นู่นตู้ที่ทำอยู่เมื่อกี้นู่น ว้าว นี่ด้านฝั่งเขื่อน โอ้โห น้ำมาเยอะนะแต่มันเป็นแหน่ไงแหน่มันเยอะด้วยไงก็เลยดูแบบโอ้โห ดูดิ <laughs> เขียวแป๊ดเลยอะ ว้าวมาแล้วถึงตู้แล้ว นี่โอ้โหอย่างรก อ๋อเอาว่ากันไป ใครว่าท่าแพไม่มีน้ำตกแล้ว เฮ้ยมีเด็กหาปลาด้วยเฮ้ยดู ไอ้ ท่าแพมีน้ำตกอ่ะเฮ้ย เป็นไงเป็นไง นี่ดูพวกน้องๆนี่โอ้โห ลูกชะโดอ่ะ ไม่ใช่น้อยๆนะตัวข้อมืออ่ะ ดู โอ้โหเฮ้ย สุดยอด เฮ้ยได้วะได้วะ <laughs> ส่วนน้ำที่ไหลนี่นะเนี่ยที่ไหลมาตรงเนี้ยมันจะออกฝั่งนี้นี่มาฝั่งนี้นี่ดูฝั่งนี้ นี่อีกฝั่งนึง อือหือ <laughs> ได้ไหม <laughs> อ๋อพี่ก็ว่าเอาปลาไปเก็บไว้ไหนใส่กระเป๋ากางเกงไว้ เอาปลาใส่กระเป๋ากางเกงไว้ อ๋อ <laughs> ถึงว่านึกว่าปลาหายไปไหน ตู้ไฟเรียบร้อยแล้ว นี่ ไปตู้อื่นต่อ